ท่านผู้ชมครับตอนนี้มีรายงานชัดเจนแล้วนะครับว่าอเมริกากำลังเล่นเกมเสี่ยงระดับภูมิภาคในกรณีที่อเมริกาเนี่ยนะครับกำลังจะส่งเปิดปฏิบัติการยุทธการถล่มคารากัสนะครับเวเนซุเอลาอเมริกาจะกลายเป็นสมรภูมิสงครามที่เกิดขึ้นล่าสุดเพราะว่าตอนนั้นมันมีรายงานชัดเจนแล้วนะครับว่าทรัมป์ตัดสินใจในเรื่องของการปฏิบัติการแล้วและการปฏิบัติการนั้นมันจะเกิดแบบปฏิบัติการทางทหารแบบเร่งด่วนภายในสัปดาห์นี้ครับท่านผู้ชมภายหลังที่ทรัมป์ได้พูดคุยกับพีทเฮกเซตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสงครามรวมถึงแดนเคลนะครับประธานคณะกรรมการเสนาธิการทหารร่วมของอเมริกาปฏิบัติการมันอาจเกิดขึ้นภายในสัปดาห์นี้ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ถ้าเผื่อละตินอเมริกามันเกิดขึ้นถ้าเผื่ออเมริกาถล่มเวเนซุเอลาเนี่ยแหละครับมันจะทำให้ภูมิภาคแถบนี้ร้อนขึ้นมาทันทีร้อนๆพอๆกับสถานการณ์ที่จีนญี่ปุ่นนี่แหละครับที่มีวาวิวาทะกันในเรื่องของผู้นำหญิงแกร่งของญี่ปุ่นที่ปะทะคารมกับสีเจิ้นผิงในการประชุมเอเปกที่ทำให้สีถึงกับจุกนะครับต้องลุกเข้าห้องน้ำแทบไม่ทันสถานการณ์ที่เวเนซุเอลานะครับแคริบเบียนมันอาจจะกลายเป็นสถานการณ์ที่เข้าเข้าหมากของจีนก็ได้อาจจะกลายเป็นโอกาสทองของจีนถ้าเผื่ออเมริกานี่แหละครับทำสงครามกับเวเนซุเอลามันจะกลายเป็นอเมริกาโดยทรัมป์นี่แหละครับเตะเวเนซุเอลามาดูโร่เข้าปากสีเจิ้นผิงเพราะว่าพื้นที่แถบนี้จีนแผ่อิทธิพลมานานกว่ายี่สิบกว่ายี่สิบปีในการทำการค้าจากหมื่นหมื่นกว่าล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐกลายเป็น สี่แสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งจีนก็คงไม่ยอมง่ายๆที่ใครจะมาทุบหม้อข้าวสงครามที่เกิดขึ้นถ้าเผื่อสงครามรัสเซียสงครามอเมริกากับเวเนซุเอลาเกิดขึ้นมันจะกลายเป็นโอกาสสำคัญที่จะทำให้ภูมิภาคแถบนี้เนี่ยนะครับเข้าหาจีนมากขึ้นกลายเป็นโอกาสทองที่จีนจะฝังลากลึกเข้าไปในพื้นที่ ละตินอเมริกาแคริบเบียนมากขึ้นทั้งการค้าและการทหาร